ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของวีรกรรมทหารผ่านศึกค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของพันตรีเสถียรการกุลกิจ ซึ่งท่านเนี่ยอยู่ในกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายค่ะ กับพลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะ อาจารย์พร้อมที่จะมาพูดคุยกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณพิรยาสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะวันนี้ถึงคิวของท่านพันตรีเสถียรการกุลกิจนะคะอาจารย์เรื่องราวเป็นยังไงคะ
ครับ ครับจากการที่ได้เดินทางลงไปในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ไปตรังแล้วก็ไปนครศรีธรรมราช ก็ได้ไปพบกับทหารผ่านศึกอีกท่านหนึ่งซึ่งสูญเสียขาขวานะครับจากกับระเบิด ท่านเป็นนักเรียนในสิบนะครับจบจากโรงเรียนในสิบที่ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์ที่ปราณบุรีนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงประมาณปี 2530-31 ก็มาบรรจุอยู่ที่ร15,002 หรือว่ากองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 15 จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งก็ค่ายวชิราวุธนั่นนะฮะที่มีอนุสาวรีย์เป็นทหารพ่อจ่าดำ
อืม
ตั้งอยู่นะครับ
อืม
ท่านก็มาปฏิบัติภารกิจในช่วงแรกเนี่ยก็เป็นสิบตรีสิบโทตามปกติในช่วงนั้นเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวแถวนครศรีธรรมราชขึ้นมาสุราษฎร์ธานีหรือว่าลงไปจนถึงยะลาต่างๆเนี่ยมันเป็นพื้นที่อิทธิพล
ค่ะ
ของสองกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกคือโจรจีนคอมมิวนิสต์นะฮะหรือเรียกว่าจคม.
ค่ะ
นะซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลมาเลเซีย แล้วก็หลบเข้ามาในฝั่งไทยเวลาที่ถูกรัฐบาลมาเลเซียปราบปรามนะครับ
อืม
แล้วก็มาตั้งฐานเรียกว่าขุดอุโมงค์กันเหมือนกับในหนังเลยนะครับเป็นอุโมงค์ยาวเป็นกิโลกิโลเลยเป็นค่ายทหารเป็นเมืองขนาดใหญ่อยู่แถวๆเบตงเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยประมาณ
ค่ะ อืม
2-3 กิโลเมตรนะครับซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องผลักดันให้เขาออกไปเพราะว่ามันถือว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยเป็นรัฐซ้อนรัฐนะ
ค่ะ
เราเข้าไปก็เข้าไม่ได้ก็จะถูกระเบิดถูกยิงทั้งที่เป็นเขตแดนของประเทศไทยอันนี้คือกลุ่มที่1ที่เรียกกันว่าโจรจีนคอมมิวนิสต์หรือว่าจคม.นะครับ
อืม ค่ะ
กลุ่มที่2เนี่ยก็คือกลุ่มขจก.
ขบวนการโจรก่อการร้ายนะฮะซึ่งก็คือ BRN หรือว่าพูโลซึ่งในปัจจุบันก็ยังคงเคลื่อนไหวนะมีการวางระเบิดที่เราได้ยินข่าวมาเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยนะครับวางระเบิดที่ยะลาที่ปัตตานีพร้อมๆกันหลายจุดวางเพลิงต่างๆนะในช่วงที่ผมลงไปอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปี
อืม
48 49 50 เนี่ยก็เป็นกลุ่ม BRN นี่แหละนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้คือเคลื่อนไหวมาต่อเนื่องนะมาตั้งแต่ปี 2532 33 เรื่อยมาเลยนะครับ
ค่ะ
สองกลุ่มนี้นะครับคือ BRN กับขจก.โจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ย
อืม
เขาไม่ถูกกัน
อืม
นะเพราะว่าถ้าเขาล้ำพื้นที่กันเมื่อไหร่เขาก็ใส่กันเองนะครับก็คือเขาก็ไม่ยอมกันเหมือนกันเพราะว่าอุดมการณ์แตกต่างกันนะครับ
อืม ค่ะ
กลุ่มขจก.เนี่ยเขาก็จะเน้นปฏิบัติการเรียกว่าต่อสู้กับรัฐไทยนะขจก.คือเขาต้องการจะแบ่งแยกดินแดน
อืม ค่ะ
นะ BRN นะส่วนของขจก.ขบวนการโจรก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ย
ค่ะ
เขาจะต่อต้านมาเลเซียแต่เขามาอาศัยประเทศไทยเป็นฐาน
อืม ค่ะ
สร้างเมืองของเขาขึ้นมาตอนแรกที่ผมได้คุยกับกำลังพลเนี่ยท่านนี้นะครับคือพันตรีเสถียรการกูลกิจเนี่ยนะครับพอท่านจบจากโรงเรียนนายสิบไปท่านก็ลงไปปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่เบตงของจังหวัดยะลาซึ่งก็เป็นพื้นที่อิทธิพลของขจก.ในระหว่างที่ปฏิบัติงานต่อต้านกับจคม.นะครับปฏิบัติการต่อสู้กับโจรจีนคอมมิวนิสต์ก็ไปเจอกับขจก.ด้วย
อืม
ก็คือเจอทั้งสองกลุ่มเลย
ค่ะ
นะครับทั้ง BRN ทั้งโจรจีนคอมมิวนิสต์แต่ส่วนใหญ่แล้วในช่วงนั้นเนี่ย โจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยกำลังจะเริ่มวางมือละก็คือเริ่มมีขั้นตอนการเจรจากับ
อืม
รัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
ก็คือสลายกองกำลังทางท่านพันตรีเสถียรการกูลกิจเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นสิบโทนะครับก็ลงไปในพื้นที่ ท่านก็เล่าให้ฟังว่าถ้าเราเข้าไปในพื้นที่ของจคม.เนี่ยโจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ย
อืม
พวกนี้จะเก่งกับระเบิดมาก
ค่ะ
นะฮะเขาจะสามารถวางกับระเบิดได้ทุกรูปแบบในน้ำปกติในน้ำเนี่ยจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะใครเป็นทหารก็คงจะรู้ว่าเวลาเราเคลื่อนพลต่างๆเนี่ยหรือว่าการเดินทางต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ในน้ำเนี่ยค่อนข้างปลอดภัย
อืม
นะถ้าบนบก มันเดินลำบากเนี่ยในลำธารเนี่ยยังพอมีโอกาส ที่จะเดินเคลื่อนที่ได้อย่างสะดวก แต่ถ้าเป็นของโจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ย ในน้ำเนี่ยในลำธารเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต่างจากบนบกเลยครับคุณพิรยาครับ
อืม
คือเขาจะฝังเอาไว้เพราะปกติเนี่ยกับระเบิดเนี่ยมันเป็นระเบิดถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
มันโดนน้ำเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพแค่มันโดนฝนมันตากแดดตากฝนเนี่ยมันก็เสื่อมสภาพแล้ว
ค่ะ
แต่โจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาใช้ยางมะตอยเนี่ยยางมะตอยที่ปูถนนเนี่ยนะฮะเอามาห่อกับระเบิดของเขาอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โฮค่ะ
ฉะนั้นยางมะตอยเนี่ย
อืม
น้ำมันไม่เข้าไงฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำนานแค่ไหน ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกอะไรยังไงมันไม่มีเสื่อมสภาพคือเหยียบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละโดนแน่นอนฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าเวลาเข้าไปในพื้นที่ของจคมเนี่ยโจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ย ทุกย่างก้าวคืออันตรายนะครับ ท่านเล่าให้ฟังว่าเดินเข้าไปเนี่ย ไปถึงอุโมงค์นะค่ายจางจงหมิงอะไรต่างๆเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเบตงซึ่งปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปหมดแล้วเนี่ยจะมีกับระเบิดอยู่รอบเลยนะครับ
ค่ะ
มันจะมีราวดึงข้อนะครับท่านเสถียรเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่า ราวดึงข้อเพื่อออกกำลังกายของโจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีเป็นพื้นที่เลยนะครับทหารไทยเนี่ยชอบเล่นคือพอยึดฐานเขาได้เข้าฐานเขาได้เนี่ยก็จะเริ่มสำรวจละบางคนก็ไปดึงข้อนะครับดึงข้อพอปล่อยมือจากตัวราวดึงข้อขาลงแตะพื้นน่ะตอนขึ้นไม่โดนอะไรเลยนะแต่พอปล่อยขาลงมาเหยียบกับระเบิดขาขาดกันเป็นแถวเลย
อืม
แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเช่นอาหารการกินของเขาเนี่ยนะครับแกบอกว่าไปเจอไร่กล้วยนะครับเขาปลูกกล้วยเอาไว้
อืม
ชนิดที่เรียกว่าถ้าจะขนออกเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้รถ10 ล้อเนี่ยประมาณ 2-3 คันเลยคิดดูว่ากล้วยเยอะขนาดนั้นนะฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
เพื่อเขาใช้เลี้ยงกำลังพลนะครับ
อืม
มีกระทะใบบัวขนาดใหญ่เอาไว้ทำอาหารเลี้ยงกำลังพลที่ต้องเรียกว่ามันเป็นค่ายที่ใหญ่มากนะครับแล้วมันไม่ได้มีค่ายเดียวอยู่ลึกเข้ามาในเขตแดนไทยดังนั้นฝ่ายเราเนี่ยจึงต้องพยายามผลักดันหรือไม่ก็อย่างน้อยก็สลายกองกำลังเขา
ค่ะ
จนกระทั่งในประมาณปลายปี 2535 เนี่ยครับ โจรจีนคอมมิวนิสต์กับรัฐบาลไทยเนี่ยก็เจรจากันรู้เรื่องนะครับ
อืม
ก็วางมือเลิกต่อต้านมาเลเซียที่อยู่ในไทยก็ปักหลักปักฐานอยู่เราก็ให้บ้านให้ช่องเขาอยู่ที่อำเภอเบตงใครไปเที่ยวเบตงทุกวันนี้ก็จะเจอพวกอุโมงค์ปิยมิตรอะไรต่างๆนั่นน่ะ
ค่ะ อืม
คือสถานที่เดิมที่เคยเป็นฐานที่มั่นของโจรจีนคอมมิวนิสต์ทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
เมื่อจคมเนี่ย โจรจีนคอมมิวนิสต์วางอาวุธแล้วท่านพันตรีเสถียรเนี่ยท่านก็ยังคงปฏิบัติภารกิจอยู่เพราะว่ายังเหลืออีกกลุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ
คือขจก.ขบวนการโจรก่อการร้ายหรือที่เราเรียกกันว่า BRN ในปัจจุบันเนี่ยนะครับหรือว่าที่เรียกกันพูโลพูโลนี่แหละ
ค่ะ
นะครับ ตอนนั้นเนี่ยยังเป็นพูโลรุ่นที่ผมลงไปเนี่ยเราเรียกกันว่าพวกพูโลใหม่นะครับผมก็ไม่รู้ละมันจะใหม่หรือเก่าหรือความเชื่อมโยงอะไรต่างๆ
อืม
มันจะมีหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบเพราะว่าเวลามันค่อนข้างห่างกันเป็นสิบสิบปี
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสองกลุ่มทั้งพูโลแล้วก็พูโลใหม่เนี่ย ก็มีการทำงานที่คล้ายคลึงกันคือเขามีอุดมการณ์ที่เขาพยายามจะแบ่งแยกดินแดนแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าลงไปปฏิบัติงานในพื้นที่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าอุดมการณ์การแบ่งแยกดินแดนเนี่ยมันเป็นบางครั้งเนี่ย
อืม
มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา
ค่ะ
นะที่กลุ่มขจก.เนี่ยขบวนการโจรก่อการร้ายเนี่ยยกขึ้นมาบังหน้า มันยังมีเรื่องของยาเสพติดมันยังมีเรื่องของการค้าของเถื่อนมันยังมีเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับมันมีเรื่องของการลักลอบ
อืม
ข้ามแดนโดยผิดกฎหมายมันปนอยู่ในนี้หมดนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเขาก็จับเอาทุกอย่างเนี่ยมายำแล้วก็มีชูธงไว้อันเดียวคือแบ่งแยกดินแดนนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
นะครับเพราะเราอยู่ในพื้นที่เนี่ยผมอยู่ในพื้นที่ 2-3 ปีเนี่ยรู้เลยว่าสมมตินะมีเคสเนี่ยฆ่าตัดคออย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ที่ผมเคยลงไปในช่วงที่มันเกิดเหตุการณ์แล้วก็เรายังไปดูจุดที่เขาตัดคอ นะเราไปดูเนี่ยเรารู้เลย กำลังพลเนี่ยถ้าเรามีกำลังประสบการณ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
การตัดคอเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่มีความสามารถเนี่ยเนื้อบริเวณคอเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะไม่ยุ่ยนะมันไม่ใช่หั่นใช่ไหม
อืม ค่ะ
มันจะเป็นเลาะกระดูกเหมือนกึบกึบกึบเนี่ยมันจะขาดทันทีมีดจะคมมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบคอเนี่ยเนื้อตรงคอเนี่ยยุ่ยเหมือนกับใช้มีดหั่นน่ะ
อืม
เวลาหั่นเนี่ยเนื้อมันจะยุ่ยมันจะแบบ มันจะไม่สวยเหมือนกับที่ใช้มีดกรีดนะครับ
อา ค่ะ
อันนี้เรารู้ทันทีเลยว่าอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ของปลอมละนะครับเป็นการตัดคอแบบ
อืม
อาศัยการแบ่งแยกดินแดนมาบังหน้าแล้วก็ไปสืบดูก็จะเจอนะครับก็จะมีทั้งเรื่องค้าของเถื่อนเรื่องของประเด็น
ค่ะ อืม
ความขัดแย้งส่วนตัว
อืม
นะแล้วก็ทำลงไปโดยอาศัยเรื่องของขบวนการมาบังหน้านะครับซึ่งก็ไม่ใช่อุดมการณ์ที่แท้จริงของพวกเขาอยู่แล้วเหมือนกันครับในช่วงที่พันตรีเสถียรเนี่ยท่านยังอยู่ในพื้นที่ท่านก็เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ
การปฏิบัติการของ BRN เนี่ย ยังไม่เข้มแข็งมากนักเหมือนปัจจุบันเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเขาจะหลีกเลี่ยงการปะทะกับเราโดยตรง เขาจะจัดกำลังเป็นกลุ่มเล็กๆ3คน5คนนะครับแล้วคอยซุ่มโจมตี เขายังไม่มีขีดความสามารถที่จะเข้าโจมตีฐานเราในลักษณะของการเข้าตี
อืม ค่ะ
แบบทางทหารเรานะครับอย่างเช่นของเราเนี่ยที่นราธิวาสเนี่ยเขาเคยเข้าตีฐานของนาวิกโยธินก็ถูก วางแผนซ้อนกลก็เสียชีวิตตั้ง20กว่าศพอย่างเงี้ยอันนี้นะคือการเข้าตีแบบเต็มรูปแบบ
อืม
แต่ในปัจจุบันนะฮะเขายังไม่สามารถทำได้แบบนั้นเขาต้องย่อยขบวนการลงมาเป็นขบวนชุดเล็กๆนะครับลอบก่อการร้ายสร้างอาณาจักรแห่งความหวาดกลัว
ค่ะ
อย่างเช่นในยุคของท่านพันตรีเสถียรเองก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็จะวางกับระเบิดไปเรื่อย วางไปอาศัยความที่เรา เรียกว่า เผลอพลั้งเผลอนะฮะหรือไม่ก็เป็นบางครั้ง อาศัยช่วงจังหวะที่พวกเราสับเปลี่ยนกำลัง นะอย่างเช่นพันตรีเสถียรเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นเนี่ยท่านจัดกำลังเป็นชุดเล็กท่านเป็นยศสิบโทอยู่นะวันนั้นนะครับท่านก็ไปลงไปลาดตระเวนวงรอบ7วัน
อืม
ในระหว่างที่กำลังลาดตระเวนอยู่เนี่ย ท่านเป็นหัวหน้าชุด นะครับก็มีคำสั่งว่ามีการลอบยิงตำรวจ ที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาแต่จริงๆยังเหลือเวลาปฏิบัติภารกิจในป่าเนี่ยอีก1วัน
ค่ะ
นะครับทางหน่วยเหนือก็เลยเรียกให้ชุดของท่านเนี่ยทั้ง12คนเนี่ย
อืม
ถอนกำลังกลับนะครับถอนกำลังกลับออกมาก่อนเพื่อที่จะเข้ามาที่บันนังสตา
ค่ะ
ด้วยความรีบร้อนครับก็คือพอ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยหลังจากที่ได้รับวิทยุให้ถอนกำลังออกมาจากป่าเนี่ย
อืม
ก็รีบถอนนะออกกินข้าวเช้าอะไรเสร็จ 8 โมงกว่าแกก็พากันเดินออกมาฝนก็ตกพรำๆใครไปยะลาคงจะรู้นะครับว่ามันจะเป็นพื้นที่เป็นเนินเป็น
อืม
คือพื้นที่ราบเนี่ยแทบไม่มีเลยยะลาเนี่ยนะครับเดินไปเนี่ยมันจะเป็นเนินเขาสลับซับซ้อนแล้วก็จะเป็นป่าแบบ ป่าชื้นนะฮะ
ค่ะ
มีตะไคร่มีอะไรเงี้ยเพราะว่า3จังหวัดภาคใต้เนี่ยฝนมันจะตกตลอด
อืม
มันจะตกพรำพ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 ำตลอดเลยนะครับ แกก็รีบเดินกลับแกบอกว่าวันนั้นน่ะอาจจะเป็นเพราะประมาทด้วยแหละเครื่องตรวจระเบิดก็มีนะครับเครื่องตรวจระเบิดก็คือไอ้ที่ใช้เดินนำแล้วก็มีสัญญาณตุ๊ดๆนั่นนะฮะเพื่อที่จะตรวจกับระเบิดแต่ด้วยความรีบร้อนนะครับก็รีบจะออกจากป่าก็รีบเดินเดินเดินแกเดินเป็นคนที่
อืม ค่ะ
4คนที่1ก็ลาดตระเวนนำนะครับเป็นพลทหารคนที่2นะครับก็เป็นบัดดี้ของลาดตระเวนนำคนที่3เป็นพลปืนกลหนัก
อืม
M60 อะนะคนที่3เนี่ยมันก็ปืนมันหนักนะแล้วก็พื้นที่มันก็เป็นเนินเป็นอะไรสูงสูงต่ำต่ำลื่นก็ลื่น
อืม
มันก็เริ่มเป๋ไปเป๋มามันน้ำหนักปืนมันหนักนะฮะ แล้วหนามมันก็เกี่ยว พลปืนกลหนักเนี่ยก็บอกพี่เสถียรเนี่ยนะครับพี่เสถียรแกอยู่คนที่4เนาะ
อืม
คนที่3เนี่ยก็บอกว่ามูมูช่วยผมหน่อยหนามมันเกี่ยวปืนนะครับ
ค่ะอืม
แกก็เดินเข้าไปแกบอกว่าคนมันจะโดนนะไอ้คนที่3เนี่ยไอ้คนที่แบกปืนกลหนักเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็โดนหนามเกี่ยวแต่มันไม่โดน แกก็เดินเข้าไปปลดหนามน่ะที่มันเกี่ยวปืนกลน่ะนะครับ
อืม
พอปลดเสร็จ พลปืนกลมันก็เดินต่อไปแกปลดเสร็จแกก็เดินตามพลปืนกลไป
ค่ะ
เหยียบกับระเบิดครับ นะจังหวะนะคนที่ยืนเดินไปทั้ง3คนไม่โดนแกคนที่4เหยียบครับพอเหยียบมันก็เสียงดังระเบิดสนั่นหวั่นไหวเลยนะ
โอ้โฮ อืม
แกก็ล้มลงนะครับลูกน้องแกก็หมอบกันหมดแกก็พยายามจะลุกขึ้นแต่แกรู้แล้วล่ะว่าแกโดนระเบิดนะครับเพราะว่าขาขวาของแกเนี่ยมันขาดนะแต่ว่ามันยังมีห้อยอ่ะห้อยเพราะว่าหนังอ่ะมันยังติดอยู่แต่กระดูกเนี่ยไปหมดแล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะส่วนขาซ้ายเนี่ย
อืม
แกได้รับบาดเจ็บ มันปวดมากแต่ไม่ขาด แกก็นั่งพอนั่งปั๊บแกก็ยกมือ น้องๆน้อง พี่โดนกับระเบิดนะทุกคนอยู่นิ่งๆยังมีสตินะครับยังห่วงผู้ใต้บังคับบัญชาอีกทั้ง11คนว่าให้ทุกคนอยู่นิ่งๆอย่าขยับตัวเพราะว่าทุกคนน่ะเริ่มรู้แล้วว่ามันดงกับระเบิดแน่นอน
ค่ะ
พอแกยกมืออย่างนี้เสร็จ แกก็บอกว่าให้ทุกคนอยู่นิ่งๆแล้วก็ให้สังเกตพื้นที่ข้างๆ แต่แกมองไปที่ขาของแกเนี่ยขาขวาเนี่ยที่บอกว่ามันห้อยอยู่เนี่ยคือมันขาดไปแล้วล่ะแต่มันห้อยเพราะมันมีเนื้อ นะส่วนขาซ้ายนี่แกเจ็บแกก็มีความรู้สึกว่าถ้าขาซ้ายเนี่ยมันขาดอีกข้างนึง
ค่ะ
คือขาดสองข้างเนี่ยแกก็เตรียมจะยิงตัวตายนะครับแกชักปืนพกออกมาแล้วล่ะคือถ้าขาสองข้างแกยิงตัวตายแน่นอนเพราะว่าแกบอกว่าณวินาทีนั้นเนี่ยคือผมไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วไงนะกลับมาคนขาขาดสองข้างตามความรู้สึกของคนทั่วไปคือ
อืม อืม
ทำอะไรไม่ได้แล้วถูกไหมฮะ
อืม
จะเดินไปไหนจะไปเข้าห้องน้ำอะไรมันเป็นภาระทั้งกับคนรอบข้างทั้งกับตัวเอง
อืม
แต่แกมองเห็นขาข้างซ้ายมันยังไม่ขาดนะครับก็มีพลเสนารักษ์เนี่ยที่พวกเรากันเรียกว่าทหารหมอเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่อยๆขยับเข้ามาขยับเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาห้ามเลือดนะโดยใช้มีดพกเนี่ยแซะตามพื้นที่ว่ามีกับระเบิดฝังอยู่ไหม
อืมค่ะ
เสนารักษ์เนี่ยเข้ามาด้านซ้าย ก็เข้ามาตรวจขาซ้ายก่อนข้างที่ไม่ขาด
อืม ค่ะ
เขาก็มาเอากรรไกรเนี่ยนะตัดกางเกง ทหารของแกพอตัดออกมาเขาก็บอกว่าอุ้ยไม่ขาดพี่
อืม
ขาไม่ขาดแค่ถลอก แกใจชื้นละ
อืม อืม
อย่างน้อยแกบอกว่าผมไม่ยิงตัวตายละ
อะฮะ
มันขาดข้างเดียวเนี่ยมันเป็นปกติเพราะว่าทหารเนี่ยมันเหยียบกับระเบิดเนี่ยมันขาขาดอยู่แล้วแต่ถ้าขาดข้างเดียวเนี่ยมันยังโอเคอยู่นะครับแกก็นั่งในขณะที่แกกำลังดูด้านซ้ายที่ไม่ขาดเนี่ย
อืม อืม
แกหันไปมองด้านขวานะฮะ
ค่ะ
มันมีกับระเบิดอีกลูกนึงโผล่ออกมามันโดนน้ำฝนชะ
โอ้โฮ
แกก็เลยบอกว่าโอ้ถ้าไอ้พลเสนารักษ์เนี่ยทหารหมอเนี่ย มันเข้าด้านขวาด้านที่ขาแกขาดนะ
ค่ะ
แล้วนั่งลงตรงนั้นเนี่ย
โอ้โฮ
ไอ้พลเสนารักษ์เอวขาดแน่นอน
อืม
นะเพราะว่าระเบิดมันอยู่อีกข้างหนึ่งก็เริ่มกู้นะกู้ไอ้ข้างๆอ่ะไอ้ด้านขวาที่โผล่ออกมาเนี่ยก็กู้ลูกนั้นเสร็จก็คราวนี้ก็คนพวก
ค่ะ อืม
ที่ไม่บาดเจ็บเนี่ยก็เข้ามา
ค่ะ
นะเข้ามาช่วยแกมาขันชะน็อกมาอะไรต่างๆคือแกตอนนั้นนะแกบอกว่าเริ่มปวดฝนมันตกแล้วมันอยู่ในป่าและพื้นที่มันสลับซับซ้อนสูงๆต่ำๆ
อืม
แกเริ่มปวดละ เขาก็ฉีดมอร์ฟีนไอ้ข้างที่ขาขาดเนี่ย แกบอกให้ฉีดไป3 เข็มเลย <laughs> ว่าปกติ2
อืม
เข็มเนี่ยก็แย่แล้วนะเพราะมันจะหลับแล้วมันจะตายถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แกบอกฉีดไปเลย3 เข็มแล้วไอ้ข้างที่ไม่ขาดเนี่ยฉีดไปอีก2
โอ้
เข็ม
อืม
วันนั้นแกบอกให้ฉีดไป5 เข็ม
โอ้
ผมก็เลยถามบอกว่าพี่ไม่กลัวตายเหรอว่ามัน5 เข็มเนี่ยบอกว่าผมกลัวปวดผมไม่กลัวตายอ่ะ
อืม
คือตายก็ตายไปเลยแกว่างั้นนะวันนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลานั้นแกบอกว่าตายก็ให้มันตายไปเลยแต่แกไม่อยากปวดไม่อยากเจ็บปวด
อืม
นะฮะลองนึกภาพว่าขามันห้อยล่องแร่งล่องแร่งอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
หลังจากนั้นมา พวกที่รอดน่ะที่ไม่เป็นอะไรเนี่ยก็ทำเปล
อืม
และหามแกขึ้น แกก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ยรู้ไหม เวลาเราหามคนตายกับหามคนเจ็บเนี่ยมันต่างกันนะ
ค่ะ
พอหามคนตายเนี่ยเพื่อนเราเสียชีวิตเนี่ยลากมันลากได้ถูกไหม
ค่ะ
ลากไปหัวสั่นหัวคอนหัวชนต้นไม้อะไรก็ยังได้เพราะเขาเสียชีวิตแล้วไง
ค่ะ
นะแต่ถ้ามันเป็นเอาคนเจ็บเนี่ยลากคนเจ็บเนี่ยไอ้คนเจ็บมันพูดได้ไงครับคุณพีรยา
ค่ะ
ชนซ้ายชนขวามันก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเบาๆหน่อยกูเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะค่ะ
ฉะนั้นไอ้เอาคนเจ็บออกเนี่ยเขาบอกโอ้โหมันบั่นทอนขวัญกำลังใจของเพื่อนๆ
อืม
นะเพื่อนเนี่ยแทนที่จะต้องเดินถือปืนถืออะไรได้เนี่ยอย่างน้อยๆ
ค่ะ
2 ถึง 3 คนต้องมาประคองไอ้คนขาขาดเนี่ยถูกไหมเพราะมันเอาไปคนเดียวไม่ได้นี่มันต้อง2 คนประคองข้าง
อืม
ปืนของเขาอีกล่ะปืนที่ของเขาที่บาดเจ็บเนี่ย มันก็ต้องมีคนเอาไปถือให้เขาสัมภาระต่างๆมันก็ต้องไปให้อีกคนอย่างน้อยๆ3 คนน่ะที่ต้องเสียไปเลยนะ ถ้ามีคนเจ็บ1
อืม
คนนะแล้วก็ต้องประคองไปแรงก็ไม่ได้ลื่นหล่นก็ไม่ได้เพราะขาก็ห้อยเลือดก็ไหล
อืม
นะครับแกก็บอกโอ้ยผมแกใช้คำว่าโอ้ยเลยนะแกบอกว่า ล้มคานต้นไม้สูงมาก
อืม
จะเอาไปขึ้นฮอก็ต้องไปหาพื้นที่แล้วก็เอาไอ้เลื่อยไฟฟ้า
ค่ะ
ไปตัด นะเพื่อที่จะเอาฮอเนี่ยลงจนกระทั่งเกือบบ่ายโมงนะครับแกโดนระเบิดประมาณ 9 โมงเช้าอ่ะ คิดดูนะฮะเลือดนี่ออกเกือบหมดตัวเลย
อืม อืม
เพราะว่า ขามันขาดนะ ไม่ว่าจะห้ามเลือดจะขันชะน็อกยังไงก็ตามเถอะ
ค่ะ อืม
เลือดมันไหลอยู่แล้วล่ะแกก็ไปแกก็หิวน้ำมากนะครับในระหว่างที่รอฮอ คือในหลักการแพทย์นะเขาจะไม่ให้ทานน้ำเพราะว่าถ้าทานน้ำเนี่ยเลือดมันจะไหลออกตลอดถูกไหมครับคุณพิริยา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่แกบอกว่า
อืม
ผมไม่สนนะ ผมหิวน้ำเพื่อนมาเอาน้ำมาให้เป็นกระติกผมกรอกหมดกระติกเลยแกกระดกเลยนะครับแกบอกตายก็ตายแล้วหิวน้ำแกว่าอย่างนั้นนะฮะ
อืมอืม
แกบอกแกสูบบุหรี่แกพูดเป็นภาษาใต้เนาะแกบอกแกสูบบุหรี่เนี่ยผมสูบเป็นหมอนเลยนะสูบเป็นหมอนนี่ก็คือสูบแบบหมดซองหมดซองซองต่อซองอ่ะม้วนต่อม้วนอ่ะแกบอกผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะตายไหมนะเพราะว่าเครียดไงนะฮะในระหว่างที่นอนรอฮอเนี่ยความเครียดแกก็สูบไปเรื่อยอ่ะพอสูบไปจนกระทั่งฮอมารับฮอก็พาแกขึ้นเสร็จก็มาลงที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลา
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ตัด
ค่ะ
แต่งขาก็คือข้างหนึ่งที่มันห้อยเนี่ยยังไงต้องตัดแน่นอนนะครับเขาก็ตัดแล้วก็รักษาขั้นต้นหลังจากนั้นก็ส่งมาโรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็เริ่มทำขาเทียมจนถึงทุกวันนี้เนี่ยแกก็เดินได้เกือบปกติละมีขาเทียมขาขาดข้างหนึ่งนะครับและองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ยเขาก็เข้าไปดูแลนะครับมีเงินอุดหนุนรายเดือนสมเด็จพระเทพนะครับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้าก็มีเงินสนับสนุนทหารผ่านศึกนะครับเพราะแกได้บัตรทหารผ่านศึกชั้นหนึ่งคือทหารผ่านศึกที่พิการ
อืม
นะครับก็ใช้ชีวิตอยู่เหมือนกับคนปกติแล้วก็เปิดร้านค้าอยู่ที่นครศรีธรรมราช
อืม
นะครับก็วันนั้นก็ไปนั่งคุยกับแกแกก็บอกว่าผมอยากจะฝากคนรุ่นใหม่นะว่า ทุกวันนี้ประเทศชาติเนี่ยอยู่อย่างสงบสุขร่มเย็นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาเพราะการเสียสละการหลั่งเลือดการสละชีวิตของบรรพชนในอดีตที่ผ่านมาก็อยากจะให้ช่วยกันหวงแหนรักษาผืนแผ่นดินไทยผืนนี้นะครับ
ค่ะ อืม อืม
นี่ก็คือเรื่องราวของกำลังพล พันตรีเสถียรนะซึ่งตอนที่ท่านโดนระเบิดเนี่ยตอนหลังมาท่านได้รับพระราชทานยศนะโดนตอน10 โท
ค่ะ
ก็ได้รับพระราชทานยศเป็นพันตรีเสถียรการกูลกิจนะครับกำลังพลสังกัดกองพันทหารราบ2กรมทหารราบที่15จังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณพิริยาครับ
อืมค่ะแหมเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่ามีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วก็เป็นเกียรตินะคะที่อาจารย์ได้นำเรื่องราวเหล่านี้ค่ะมาบอกเล่าให้กับ พวกเราเนี่ยได้รับฟังกันแล้วก็ได้รับทราบถึงวีรกรรมของทหารผู้กล้าหาญท่านนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะพลตรีสันนิโรธธรรมยศค่ะที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584
สมัครใจรับใช้ชาติ ครั้งหนึ่งในชีวิตมาเป็นกำลังสำคัญในการปกป้องบ้านเมือง ด้วยการสมัครใจเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัวทหารหาญมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนลูกผู้ชาย สร้างวินัย สร้างพลเมืองดีของชาติในอนาคต โดยจะได้รับการศึกษาต่อเนื่องทุกระดับชั้น ได้รับการฝึกฝนทักษะอาชีพหลากหลาย สามารถใช้สมัครงานทำมาหาเลี้ยงครอบครัวในวันข้างหน้า แถมได้รับโควต้าพิเศษเป็นนักเรียนนายสิบนายสิบตำรวจข้าราชการกรมการปกครองและอื่นๆ อีกมากมาย สวัสดิการไม่ต้องพูดถึง ครบครันทั้งรายได้ที่มั่นคง ค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิต และเบี้ยเลี้ยง เบี้ยเสี่ยงภัย ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ อย่าลืม 1-12 เมษายนนี้ มีนัดแสดงพลังความรักชาติ ชาติเสือต้องไว้ลาย ชาติชายต้องรับใช้บ้านเมือง